两猫相争 แมวสองตัวต่อสู้กัน 白猫和花猫看见了一只老鼠咬着一条鱼，同时飞奔过来。แมวขาวและแมวลายเห็นหนูกำลังกัดปลา จึงรีบวิ่งไปแย่งปลามา 白猫咬住鱼头，花猫咬住鱼尾，互不相让。老鼠在角落转头看。แมวขาวกัดที่หัวปลา แมวลายกัดที่หางปลา ไม่ยอมหลีกทางให้กัน เจ้าหนูหันกลับมามองที่มุมห้อง 两只猫争得难解难分，乱成一团。只见到两个发怒的猫头。แมวสองตัวพยายามที่จะแก้ปัญหาซึ่งกันและกัน และกลายเป็นความยุ่งเหยิงเมื่อเห็นแต่หัวแมวโกรธสองตัวกัดกัน 他们精疲力竭，满头大汗，趴在地上。惊奇地发现鱼不见了。พวกเขาเหนื่อย เหงื่อออกมาก และนอนอยู่กับพื้น พวกเขาประหลาดใจที่พบว่าปลาหายไปแล้ว 鱼到哪去了呢？白猫与花猫觉得非常奇怪。原来是老鼠趁他们俩不注意的时候，偷偷地把鱼丢回家了。ปลาหายไปไหน แมวขาวและแมวลายรู้สึกแปลกใจมาก ปรากฏว่าหนูแอบเอาปลากลับบ้านขณะที่แมวกัดกัน 我们快去把老鼠捉回来吧！我们不要再抢了。你吃小鱼，我吃老鼠，好吗？ไปจับหนูกลับมากันเถอะ อย่าต่อสู้กันอีกเลย คุณกินปลาไปเลย ส่วนฉันจะกินหนูดีไหม 他们分工把小老把小鱼和老鼠都捉住了。พวกเขาแบ่งงานและจับปลาและหนูตัวน้อยได้อย่างง่ายดายถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ